บาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ เพลงอะไรเหรอ ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่
เอ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กับในแมป ตามหา หุ่น ซึ่งแมปนี้เนี่ยก็เป็นใครไม่ได้ก็ผมนี่แหละสร้าง ซึ่งสร้างมาก็สร้างมาว่าจะให้คนเล่นนะแต่ผมกลัวคนแบบ พัง ก็เลยจะมา พาเล่น เรียกง่ายๆคือเล่นเซิร์ฟวี ซึ่งวันนี้ก็จะมาพาไปหาว่ามันมีกี่ชนิดดูไปเลย ปึ๊บ
You have been teleported to 269.50 70.00 103.50.
โอเคสิริพอละ ซึ่ง
Teleported POP PHAI to 269.50 70.00 103.50.
พอ สิริ ซึ่งที่ผมจำได้นะ ตอนก่อนลงมาเนี่ย ผมจำได้ว่ามันมีนี่ไง พอเราเจอปุ๊บให้เราเก็บมาแค่ชิ้นเดียว ชิ้นเดียว อันนี้เป็น หรือเรียกง่ายๆคือไฟล์ Armor Stand นี้เขาบอกว่าให้ตามหากล่องใส่ของคือให้ตามหากล่องใส่ของเนื่องจากผมไม่ได้เอามา โอ้ยลงน้ำก่อน ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว What the ผมว่า mod น่าจะ bug นะฮะ น่าจะใช่ ดูดิ mod น่าจะ bug เขาน่าจะลืมแก้ bug น้ำนะ คือเดี๋ยวก็ไปเอา mod ออกอีกเดียวในนี้ ใช่ มีเวลาจำกัดด้วย หรือว่าเขาให้เราทุบก่อน ไม่น่าใช่ละเอามา คือแก้ไขแมปนิดนึง เราลงไปด้านล่าง ฟึบ นี่ไงว่าแล้วบั๊กจริงด้วย ให้เราพอเราลงมาสิให้เราตามไฟเลยลงไปผมลืมเรื่องอากาศจำกัดเลยเราจะเจอกับอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ทุกคนตามไฟได้อยู่โอ้โหนี่เราจะเจอกับไอรอน ไอรอนอะไรแบบ armor stand ไอรอน armor stand ซึ่งทุกคนเนี่ยพอเสร็จแล้วให้คุณออกมาแล้วคุณเนี่ยไปที่เดิมเนี่ยคุณจะเห็นตามเรือแสงใช่ไหมให้คุณมาตรงนี้มันมีกล่องซ่อนอยู่ หายแล้วตอนนี้เราจะได้ปลาหมึกเรืองแสงโอ้ยไม่ก็ตายไอ้จมน้ำตายคือใครลงมาจะลำบากหน่อยได้แล้วก็มาตามแสงไฟ มันจะมีทางขึ้นอยู่ นี่มันเป็นทางน้ำแข็ง เลื่อนซึ่งส่วนมากเนี่ยพวกคุณคงไม่ได้เล่นหรอกแต่คุณดูไว้เผื่อจะหาเจอแมปผม ซึ่งตรงนี้เราตกไปไม่ได้ เพราะผมกันต้องรออัปเดต มาโซนต่อไปนะซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่ยาก hardcore คือเป็น armor stand hardcore มากคือดูดิ มีแต่แมกมาโอเคไปปึ๊บหลบอุปสรรคโอ้ my god มาหยิบไม่มีเวลาครับไม่มีเวลา เดี๋ยวนะให้พวกเรามาซุกอยู่ในนี้แต่มันจะเสียหัวใจหนักมาก แต่คุณก็จะหายใจออกเพราะว่ามันมีออกซิเจนอยู่ ไป <sighs> โอ้ my god มันคืออะไรวะ นี่มันคือ magma block อ๋อ magma block ถ้าเรา หลังจากเราเอา magma block แล้วเนี่ย ให้เราเดินขึ้นมานะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้หิมะตก เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน พอเราได้มาแล้ว ให้เรามาตรงนี้ คุณจะเห็นเส้นๆ นี่คือบันได ปีนขึ้นไป แต่ทุกคนก็ไม่ได้เล่น ทุกคนก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ให้เรา กดย่อ แล้วก็พยายามคลำๆลงไปด้านล่าง เฮ้ยเดี๋ยววางน้ำไม่ได้ ถ้าคุณลงไปคุณจะตาย คือไอ้ลาวานี้ hardcore มาก เพราะว่า ซึ่งทุกคนเดินมาไม่มีอะไร มีทุกคนกระโดดลงไป ฟึบ เงียว ฮ่าฮ่า คุณโดนหลอก เกมมิ่ง แล้วคุณก็สามารถ หยิบ armor หยิบของในมือ armor stand ได้ไหม หยิบได้ นี่ คุณได้ถังลาวามา เกมมิ่ง เห็นไหมผมบอกแล้วมัน hardcore นะ คือคุณเอาด้านบนไม่ได้คุณก็ลงมาเอาด้านล่าง แต่ตอนนี้ผมเอาไปแล้ว ทีนี้ไม่มีทางออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันมองไม่เห็นเพราะ shader แป๊บนึงขอปรับแสงก่อน ไม่น่าใส่ shader เลย โอเคเจอปุ่มแล้ว เดินทะลุออกมาคุณจะ รู้สึกหนาวมาก คือถ่ายตอนกลางคืนด้วย แล้วคือเปิดพัดลมด้วย หนาว ซึ่งมันก็จะมีธีมฮาโลวีนนะ โอ้ my god หิมะตกแต่มีฟ้าผ่า โอ้ my god sky ขอใช้น้ำหน่อยแล้วกัน ไม่ จะไม่ใช้น้ำมันขึ้นยากจัง ซึ่งแต่ละคนนั้น เมื่อได้มาแล้วเนี่ย ถามว่า มีอีกไหม มีอีก ใช่ มันไม่ได้มีแค่นี้ มันก็จะมี ได้เวลาพาครัวกันแล้ว ปึ๊บ ใช่ ผมปาครัว กากมาก เอ้ย เดี๋ยว ผมไม่ชอบตอนฝนตก มันทำให้ผมรู้สึกเศร้า ปรับให้เป็นตอนเช้าเลยมืดเกินไป ปึ๊บ Oh my god guys แต่ในแมปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ห้ามให้ทุกคนใช้บล็อกนะ แต่ กฎก็คือห้ามวางในน้ำ ห้ามวางในน้ำ แล้วเมื่อไรจะกระโดดขึ้นได้ ที่รู้คือ ทุกคนเนี่ย สามารถโกงขี้โกงได้ แต่ในอัปเดตต่อ
お前はもう死んでいる。
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไปเนี่ยผมว่าตรงที่ขี้โกงหลายๆแหล่เนี่ย นี่ก็คือ bone meal armor stand โอ้แบบวัด What the fuck command block what น่าผมว่าอาจจะเกิดบั๊กละ เดี๋ยว ต้องไปถอด resource pack เดี๋ยวค่อยถอดแล้วกัน มาดูที่ต่อไปกันเลย ที่ต่อไปของเราคือตรงนี้ ให้เรากระโดดลงมาในน้ำ ให้เรากระโดดลงมาในน้ำว่ายมา ลัดเลาะอะไรมา คุณจะเจอกับ ใบบัว armor stand แล้วคุณก็รีบขึ้นไม่งั้นคุณตาย ซึ่ง armor stand เนี่ยมันน่าจะมีแค่นี้แหละ ผมต้อง รออัปเดตหน้านะมันเขาคุณสร้าง map ผมเนี่ยถึงผมต้องรออีกนานเลยกว่าผมจะได้อัปเดตแบบนี้ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม เพราะว่าตอนนี้ช่องผมขาดแคลนผู้ติดตามมาก และสิ่งที่สำคัญคือ อย่าลืมติดตามด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 忘れないで。君の君の。